FC ชลบุรีครับวันนี้ครับนัดติดตั้งนะครับเต็นท์หลังคานะครับโอ้โหรถมาอย่างแจ่มครับมีทรงมาอยู่แล้วครับสีส้มมาครับแต่ไกลเลยนะครับล้ออย่างหล่อนะครับนี่ครับเราก็สาธิตนะครับแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้ครับเป็นไซส์นะครับที่เหมาะสมครับกับตัวรถนะครับ 2-3 ท่านเนี่ยได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ครับก็สาธิตครับการใช้บันไดครับว่าต้องอยู่ระดับไหนแนวไหนนะครับแล้วก็แนะนำการใช้งานทั่วไปนะครับของเต็นท์รุ่นนี้นะครับแล้วก็ พาขึ้นไปลองครับกันข้างบนเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับภายในรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ผมใช้งานเองและชื่นชอบมากๆนะครับ feeling คือดีมากๆนะครับตัวนี้ให้ดูครับ ติดตั้งเสร็จแล้วครับสวยหล่อแบบนี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับมีแนวทางนะครับหรือว่าอยากใส่เต็นท์หลังคาครับดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับผมวันนี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ